สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องอภิ ชาแนล ค่ะ
หันหน้า
ต่อไปเป็นการฟ้อนรำค่ะ
เชิบเชิบ
รำฉลองหลวงพ่อดำ บายครูติ๊ก
เดินหน้าค่ะแขนยาว ไปค่ะ ก้าวชิดค่ะ ลงล่างกอดอกโบกบน
อย่าไปหน่อยสิ
ระดับเอว
ห่างหน่อย
เดินหน้าไม่ได้เหรอ
สองมือข้างลำตัว
ไม่เห็นครู ไม่เห็นครู
กอดอกค่ะ และมา สองแขนขึ้น สร้อยใส่สร้อยสี่
นับ4 ครั้ง 2 3
แตะแล้วเดินหน้าไป1 2 3แตะ1 2 3 9ชิด ขึ้นบน ยก กลับหลังหันค่ะ
เห็นหน้าหน่อย ไม่เห็นครู
เล่นหนึ่งใบ เดินแขนยาว
3
ไปค่ะ ก้าวชิดค่ะ ล่าง บน ล่างกอดอกไทยสองหก ระดับเอว
ต้องจำให้ได้มันถึงจะรำสวย
สองมือข้างลำตัว กอด มา ขึ้นบน ท่าที่สามสร้อยสี่ แตะแล้วเดินหน้า1 2 3ยับ1 2 3 9ชิด โดย กลับหลังหัน เริ่มหนึ่งไป แขนยาวมาหมุน ไปข้าง ก้าวชิด กอดค่ะบาสองหนึ่ง ระดับเอว สองมือข้างลำตัว กอด มายกขึ้นบน ท่าที่สามสร้อยสี่ แตะแล้วเดินหน้า1 2 3ยับ1 2 3 9ชิด ขึ้นบน ยก กลับหลังหันค่ะ เริ่มหนึ่งใหม่ค่ะ เดินแขนยาวหมุน ไปค่ะ ก้าวชิดค่ะ ลงกอดอกท่าที่สองโบก ลำเอวเอวเอว สองมือคว่ำค่ะข้างลำตัว กอด ผลักมือออกไป บายบน ท่าที่สามสร้อยสี่ แตะแล้วเดินหน้าขึ้น1 2 3ยับ1 2 3ก้าวชิด ขึ้นบนแล้วยกเสียงมา สุดยอด กลับหลังหันค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าวันรุ่นไม่มีแรงนะจะบอกให้เดินขึ้นไป แขนย่อมา ไปข้างค่ะ ก้าวชิดขึ้นบนลงล่างกอดท่าสองโบกบน ระดับเอว สองมือคว่ำข้างลำตัว กอด ผลักมือขึ้นออกไป ยกขึ้นบนสองท่าที่สาม สร้อยสี่ แตะแล้วเดินหน้า1 2 3ย่ำเท้า1 2 3ก้าวชิด ขึ้นบน ยกเสียงมา กลับหลังหันค่ะ สวยงาม เริ่มหนึ่งไป เดินหน้าเท้า ไปค่ะ ก้าวชิดมาค่ะขึ้นลงกอดเท้าสองโบกบน ระดับเอว สองมือคว่ำข้างลำตัว กอดอก ผลักมือออกไป ยกขึ้นบน ท่าที่สามสร้อยสี่ แตะแล้วเดินหน้าขึ้น1 2 3ย่ำเท้า1 2 3แตะตาค่ะกระชิด ขึ้นบน ยกเสียง สวยงาม กลับหลังหันค่ะ ได้หนึ่งใบ แขนยาวเดิน ไปขวา แตะก้าวชิด ขึ้นบนลงกอดโบกบนสองมือ ข้างลำตัวเอว สองมือคว่ำข้างลำตัว กอดค่ะ ผลักแขนผลักมือออกไป ขึ้นบนยก ท่าสาม ไส้สี่ แตะแล้วเดินหน้าหนึ่งสองสามย่ำเท้าหนึ่งสองสามก้าวชิด ขึ้นบนเสียงมา เหนื่อยบอกเหนื่อยบอกกลับหลัง สองสามเดินค่ะ แขนยาวมาหนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองสามแตะขวาไป ก้าวชิดค่ะ ขึ้นบนโยน โบก ตายแล้วไปท่าที่สาม ข้างลำตัว กอดค่ะ ฟัน ขึ้นบน ท่าสามมา แตะแล้วเดินหน้าขึ้นไปค่ะหนึ่งสองสามย่ำเท้าหนึ่งสองสามก้าวชิด ยกค่ะ ค่ะ กลับหลังหันค่ะหนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองได้หนึ่งใบหนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองเดินไปเก้า ไปข้างค่ะ ก้าวชิดมาค่ะขึ้นบนลงล่างแล้วต่อท่าสองโบก ระดับเอว สองมือคว่ำลำตัว กอด ผลักมือออกไป ขึ้นบนสองแขน ท่าสามต่อสี่ แตะค่ะเดินหน้า ย่ำเท้ามาหนึ่งสองสามก้าวชิด ขึ้นบน ยก ขออีกสองรอบนะคะ กลับหลังหัน ค่ะ เริ่มหนึ่งใหม่ค่ะ แขนยาว ไปขวา ก้าวชิดมาค่ะขึ้นบนลงล่างแล้วกอดโบกของ ระดับเอว สองมือคว่ำค่ะ กอด ผลัก ขึ้นบนสองแขนท่าสาม ไขว้สี่ขา แตะแล้วค่ะเดินหน้า1 2 3ย่างเท้า1 2 3ก้าวชิด ขึ้นบน ยกเสียงมา กลับหลังค่ะ เริ่มหนึ่งไป2 3แตะ1 2 3แตะเดิน1 2 3แตะ1 2 3แตะไป ก้าวชิดมาค่ะ บนลงล่าง กอดท่าสองบน ระดับเอว คว่ำมือ กอดอก ผลักมือ สองแขนบน ไขว้สี่ 2 3แตะ1 2 3แตะ แตะแล้วเดินหน้าขึ้นไป1 2 3ย่างเท้า ก้าวชิด ขึ้นบนแล้วยกขึ้น สะกลับหลังหารอบสุดท้ายนะคะ สวยงามมากลับมาโอเคค่ะมาพอแล้วสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะเอาขาวกลับบ้านมืด เจ๊ทองหนุ่มโสดกลับบ้านมืด สวยงามทุกคนค่ะเก่งๆ
ซ้อมรำจบแล้วค่ะวันนี้ ซ้อมรำ รำในการฉลององค์หลวงพ่อดำ ถ่ายรูปถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูป รอถ่ายรูปรอถ่ายรูป รอถ่ายรูปก่อน รอถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปนางรำถ่ายรูปนางรำ ครูไม่จัดแถวถ่ายรูปเลยครูอ่ะ กล้องวางเลยนะกล้องวางศูนย์แล้วนะยังไม่มีนางแบบสักคนเลยเอามาแล้วสอง ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป คนสวยถ่ายรูปหน่อยคนสวย ฮัลโหลฮัลโหลถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> มาถ่ายรูปก่อนแล้ว ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูป อันนี้วิดีโอนะคะเข้ามานิดนึงค่ะ ครูอยู่ไหนครู พี่ปอยคุณปอย พี่ปอยแล้วไวๆมือกล้องมือกล้อง มือกล้องมือกล้องนี่วิดีโอ นี่วิดีโอค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> ก็ครูมาช้า ครูมาช้า ครูจัดแถวครูจัดแถว
เอาแล้วนะหนึ่งสองสาม
ไหวเดียว
หนึ่งสองสาม เย่หนึ่งสองสาม
เย่เย่เย่
ถ้าพี่ปอยไม่ได้เลยนะ
<laughs>
ถ้าขาดท่านี้นะงานไม่จบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะครูขอด้วยตรงไหนดี
นั่นแหละวางนั้นพร้อมแล้วค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เยี่ยม หนึ่งไม่มืดค่ะพี่ไม่มืดไม่มืดไม่มืด หนึ่งสองสาม ขอความรักหน่อยบีบมะนาวหน่อยบีบมะนาวหน่อย หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
รักนิดนิดรักนิดนิดรักนิดนิด
ใจนะอย่าลืมหายใจนะใจเซลฟี่ไหม
นั่นนั่นมันถ่ายไปเลย
ดาววัน
สนุกดีอะคนเยอะอะ มันสนุกตอนคนเยอะนี่แหละ
เพราะว่าถ่ายทางนี้ไม่ได้แล้ว
One, two, three, yeah. <laughs> Three, two, one, yeah. <laughs> เอาใหม่ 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 เข้าไป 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 One, two, three, yeah. <laughs> ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามชม อภิ ชาแนลนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ